เดี๋ยวครับนี่ครับป๋านี่ครับ เจ็ดสิบห้ารับได้ทั่วโลกมาเหมือนเดิมครับป๋าชัย
สุขภาพกัน
ฝนจะตกครับวันนี้ครับ มาหาสุขภาพกันนะครับวันนี้ป๋า
สุขภาพงาน
สุขภาพอย่างเดียวเท่านั้นที่จะอยู่กับเรา นี่ครับโอ้โหสุดยอดมากครับ โอ้โห ดูครับดูครับเจ็ดสิบห้ารับได้ทั่วโลกเอาเยอะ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  สุดยอดครับโอ้โหมาเลยครับ ฮึบไอ้โอ้โห แน่นอนจริงเลย
ชาไต้หวันอยู่ไหนถามเราดิ
อ่ะมือหนึ่งชาไต้หวันได้ยิน ได้เห็นคลิปนี้นะครับป๋าชัยขอท้านะครับชาไต้หวันนี่ครับโอ้โหมาแล้วครับ ชาไต้หวันมาเลยครับ
ชาไต้หวันรีบมาเลย
อ่ารีบมาเลยครับไปอยู่ใต้เกาหลีหรือไต้หวันรีบมาเลยครับป๋ามีให้หนึ่งแสนเฮ้ย ธนาคารอยู่เท่าไหร่ป๋าเอามาหมดเลย
หมดเลย
หมดเลย
เงินมึงที่ที่จะต้นจะได้อยู่
อ่า ได้ได้ค่าเครื่องอยู่ใช่ไหมป๋า ถ้าบินมานี่ได้ค่าเครื่องอยู่เนาะ
ชาอยู่เกาหลีเหรอ
ได้ค่าเครื่องอยู่ได้ค่าเครื่องอยู่ นี่ครับโอ้โห มาเลยครับนี่ครับ
เครื่องยังไม่ร้อน
ใครเลยคิดว่าแง่งที่เจ็ดสิบห้ามาเลยครับเจ็ดสิบห้ารับได้ครับ เหลี่ยมแง่งมาเลยครับเนี่ย นี่ครับ